ครับนี
สวัสดีครับ โก้ ว่ศินทร์อัศวนฤนาถครับผม
นะฮะ เอาละนะฮะมากมายเลยนะครับจาก
สำหรับ Ugly Betty Thailand นะครับหรือว่ายัยเป็ดขี้เหร่นะครับก็
ความผู้ ของเรานะครับแล้วก็รวมถึงทีมผู้ประกาศนะครับทั้งรุ่นใหม่
ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าคือกระแสเนี่ยมันมันดีมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็
รุ่นเก่า นะครับที่
มันดีกว่าที่เราคิดไว้คือเรา
จะมาเสริมทัพนะเรื่องของคอนเทนต์สาระและก็ข่าวให้กับ
เราไม่ได้คาดหวังว่ามันจะต้องแบบ มันจะต้องแบบดีมากมาย
True for You
อะไร เราแค่แบบทำเต็มที่หวังแค่มีคนกลุ่มนึงชอบอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอ
ได้เป็นที่หนึ่งในกระแสข่าวใจของคนดูทั่วประเทศ
ผลที่ออกมามันมันดีกว่าที่คิดเราก็
ผ่านทาง True for You Digital Free ที
เรียกว่าไงอ่ะ
วี
อิ่มอกอิ่มใจ
ที่ครบจริงๆลงทะเบียนเพื่อนที่มาด้วยกันลงทะเบียนแล้วได้ของรางวัล
จริงๆเราเริ่มทำการบ้านตั้งแต่ เรารู้ว่าเราจะได้เล่นแล้วก็พยายามแบบว่าทำความเข้าใจกับตัวละครก็
วันนี้ฮะ ผมหนักใจโทรศัพท์ของคุณโทรออกนะฮะ
อะไรที่เราไม่เข้าใจเราก็จะถามพวกแบบ
ดอกจันสี่เก้าห้าสอง
พี่ๆไม่ว่าจะเป็นพี่ผู้กำกับพี่ acting coach หรือว่า
เก้า แล้ว โทรออกเลยครับนี่เป็นการลงทะเบียนกับเรานะครับเมื่อกี้ผมลงแล้ว
พี่นักแสดงด้วยกันเราก็จะถามให้เขาให้ความรู้เรา แล้วก็พยายามแบบว่าทำความเข้าใจกับตัวละครอะไรอย่างเงี้ยครับ
นะฮะ คุณก็ควรจะลงด้วยนะครับของรางวัลผมนะฮะเอาล่ะนะอย่างที่บอกนะเมื่อสักครู่นี้ผมพูดถึง
โอ้ พี่พิมพ์เก่งมากแล้วก็เป็นคนที่แบบ
The Price is Right นะฮะหรือว่าราคาพารวยนั่นเองก็เป็น
เป็นคนเป็นผู้หญิงที่เป๊ะมากนะครับ เป๊ะทั้งแบบ
รายการเกมโชว์ระดับโลกครับที่พอมาถึงเมืองไทยครับก็แน่นอนเป็นผู้จัดแถวหน้าอย่างที
เป๊ะทั้งลุคเป๊ะทั้งหน้า เป๊ะทั้งฝีมือ คือ ผมมีอะไรไม่เข้าใจผมก็ถามแล้วพี่เขาก็น่ารักด้วยครับตอนแรกเนี่ยคือผมไม่เคยเจอพี่เขา
วี Thunder นะครับมาร่วมสร้างสรรค์รายการให้โดยที่มีน้าเน็กนะครับเป็นพิธีกรในรายการนั่นเองครับก็ติดตามได้
แล้วก็พอมาได้เจอตอนแรกก็แบบมีคิดในใจโหพี่เขาต้องดุแน่เลย
แล้วก็ร่วมลุ้นได้นะครับใน
พี่เขาต้องเพราะเพราะภาพที่เราเห็นใช่ไหมครับแต่ว่าพอ
True for You ของเรานั่นเอง
พอได้รู้จักได้คุยจริงๆน่ารักมาก
นะฮะ นอกจากความบันเทิงในส่วนของเกม
ไม่ดุเลยเป็นรายการครับ เป็นเหมือนเป็นพิธีกรใช่ เป็นรายการเกี่ยวกับแบบ
นะฮะ นี่คือโฉมหน้าของผู้ประกาศครับที่จะมา
แนะนำภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ ก็สนุกดีร่วมงานกับ True for You เพราะว่า
อยู่เป็นเพื่อนคุณให้คุณ
จริงๆเราก็
ได้ติดตามความเป็นไปของสังคมไทยและโลกใบนี้ฮะ
ที่แรกที่ผมได้เข้ามาในวงการบันเทิงก็เป็น
ไม่ตกทุกกระแส
ของ True เหมือนกัน
ทั้งกระแสฮอต
ใช่ก็เลยเหมือนกับว่า
ทั้งกระแสสาระนะฮะ
ทำงานกับ True แล้วก็ สนุกแล้วก็สบายใจด้วย
จะอยู่ในรายการข่าวของเรา
ชอบ
True for You ให้คุณมากกว่าความบันเทิงครับ
จริงๆผมรู้สึกว่าทุกงานมันแบบ
นะครับ
มันช่วยส่งเสริมกันหมดเลยนะครับแบบ
แน่นอนนะฮะ
เราเป็นพิธีกรเนี้ยมันก็ช่วยเรื่องการแบบจำสคริปต์
ผมดูจากทรงแล้วเนี่ย สนุกแน่นอนนะครับโดยเฉพาะรายการข่าวของเราเนี่ยได้
เรื่องท่องบทอะไรมันก็ไปใช้ในละครได้เรื่องแบบ
นะฮะพิธีกรที่นะฮะผู้ประกาศที่น่ารักทุกๆคนนะทั้งฝ่ายหญิงและก็ฝ่าย
วิธีการพูดอะไรอย่างเงี้ยครับ เวลาเล่นละครมันก็เอาเรื่องแบบ body language เรื่อง gesture อะไรอย่างงี้มาช่วยกับการพิธีกรได้
นะครับ วันนี้ฮะไม่ได้มีแค่ทีมผู้จัดไม่ได้มีแค่เซเลบริตี้ไม่ได้มีแค่ดาราแต่ก็ยังมีเองเชิญครั
ก็เลยรู้สึกว่า มันมันต้องทำทุกอย่างเลยครับ <laughs> ก็ ยังไม่ได้แบบว่า
บเชิญครับเชิญคร
คือเหมือนเคยมีคนมาคุย แต่ว่ายังไม่ได้
ับ นะฮะ
ลงไปเล่นจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าตอนนี้เรายังยุ่งอยู่เรายังถ่ายอยู่อีกอีกสองเรื่องยังถ่ายอยู่ใช่
เจอกันอีกแล้วนะครับกับ นั่นเองนะครับเชิญนะครับ นะฮะ
ก็เลยเดี๋ยวรอถ้าเกิดว่าเวลาเรามีเวลาเมื่อไหร่อย่างเงี้ยก็
วันนี้บอกเลยนะครับ ถึงเป็นเอเจนซี่ก็ชวนชวนนะฮะ
จะ จะต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ลงทะเบียนรับรางวัลกันนะครับนะฮะ
ก็ต้องมุ่งหน้าทำงานต่อไป <laughs> ฝากสำหรับ
เอ็ม ไอ มากันที่เดียว นะครับผมที่ True for You นั่นเองนะฮะ
ละครซีรีส์ของ โก้นะครับที่กำลัง on air อยู่ครับยัยเป็ดขี้เหร่ครับ
นะครับ
Ugly Betty Thailand นะครับ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆพี่ๆจาก เอ็ม ไอ นะฮะ
ทุกวันจันทร์สี่ทุ่มนะครับถึงห้าทุ่ม ทางช่องไทยรัฐทีวีนะครับ <laughs> แล้วก็
นะฮะ
ฝากรายการกับทางช่อง True for You ด้วยนะครับรายการ Movie Hits ครับ
และต่อไปครับเซตนี้นะครับ
ใครที่เป็นคนชอบดูหนัง
เป็นทีมศิลปินนะครับแล้วก็ผู้บริหารนะครับที่สร้างสรรค์
ก็ ลองมาดูได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลาสี่ทุ่มเหมือนกันนะครับ
นะฮะ
แล้วก็ตอนนี้มีถ่ายอีกสองเรื่องด้วย เดี๋ยว ยังไงรอติดตามได้
The Voice แล้วก็